นะ วันนี้หลวงพี่ก็จะ เล่าเหตุ เหตุการณ์แล้วก็ทำไมถึงจะต้องมาอบรมที่นี่ เดิมทีเดียวเนี่ย ก็ได้รับการชักชวนมาเรียน นะ จากพระอาจารย์ดุษฎีนะเพราะว่าท่านก็ไปเมืองนอกกับหลวงพี่ท่านก็เห็นว่าหลวงพี่ไฟแรง คือหลวงพี่ เป็นธรรมทูตปั๊บ ได้พาสปอร์ตราชการห้าปีก็ถามว่า ห้าพาสปอร์ตอายุห้าปีจะทำยังไงดี เลยบอกว่าต้องเดินทางไปสอน สักห้าทวีปให้ได้ภายในห้าปี เล่าตังที่ไหนอะโยม ตอนแรกคิดไปไม่ทิ้งเอาตังที่ไหน ปรากฏว่าถ้าเราตั้งใจทำงานจริงนะ เราเริ่มต้นเราลงทุนตั๋วเครื่องบินไม่ต้องมีตังค์อะ ไปถึงปั๊บเดี๋ยวไปสอนไปอะไรต่างปรากฏว่าจากประเทศนี้เขาก็ส่งต่อประเทศนี้ประเทศนี้ส่งต่อประเทศนี้ เรียกว่าไปกลับมานี่มีเงินเหลือกลับมาสร้างวัดอีก <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ในห้าปีเนี่ยไปครบทุกทวีปตามที่ตั้งใจตั้งแต่เอเชีย ตั้งแต่ ยุโรปตั้งแต่อเมริกาแล้วก็ตั้งแต่ออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาใต้จนถึงบราซิล นะ ก็ได้ตามความตั้งใจ แล้วพอ แต่ละประเทศนี่ก็ไปหลายรอบนะไม่ใช่ไปแค่รอบเดียวห้าที่นี่ไป อย่างรัสเซียยูเครนนี่ไปตั้งสี่รอบนะ ยุโรปไปก็ห้ารอบอเมริกาก็ไปห้ารอบโดยที่ไม่มีปัจจัย นะ แต่พอกลับมาครบห้าปีปั๊บ อ่า เราก็นึกว่าจะพักผ่อน ท่านอาจารย์ชวนมาเรียนหลักสูตรนี้เฮ้ย เราก็แก่แล้วเราก็ทำ ตามที่เราต้องการสำเร็จเป็นความภาคภูมิใจนะ ก็เอามาเรียนมาเรียนตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าอะไรอะเพราะว่าอายุก็หกสิบห้าแล้ว แต่พอมาเรียนครั้งนี้ อาจารย์แดนอายุหกสิบเจ็ดยังมีไฟแรงมันก็เลย <laughs> ก็เลยอ่ะช่วงนี้ช่วงโควิดอ่ะแล้วเราจะทำอะไร อ่ะก่อสร้างที่อยู่ที่วัดหลวงพี่เนี่ยที่ที่หลวงพี่เป็นเจ้าวาดประมาณสิบห้าปีเนี่ย ก็สร้างไปก็ประมาณร้อยถึงสองร้อยล้านละ นะก็เลยเคยคิดว่า ฟังอาจารย์แดนว่า พระเสกพระสวดพระสร้างพระสอนเอ๊ะ เอ๊ะ ตอนนี้ก็มาถามว่าเราเรียนแล้ว คือมันเหมือนว่ายิ่งบวชนานสอนเยอะมันมีบารมีเอ๊ะ หลวงพ่อคูณก็สร้างโรงพยาบาลหลวงพ่อนั่นก็สร้างโรงเรียนเอ๊ะอย่างนี้เราสร้างเยาวชนดีกว่าอ่า แล้วปรากฏว่าพอมี อาจารย์แดนก็สอนเรื่องแอมมี่นะเป้าหมายนะ ก็พอเรียนก็มาเรียนรสชรุ่นสิบสามที่กรุงเทพ จริงๆตอนแรกเรียนกับว่าไปเรียนเฉยๆเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเรียนทำไมอายุมันมากแล้ว อ่านหนังสือก็ไม่อยากอ่านแล้ว พอเรียนไปเรียนไปอ๋อ มันเกิดแอมมี่แรงบันดาลใจว่า หกสิบห้าอาจารย์แดนหกสิบเจ็ดเขาจะมีแรงทำงานแล้วก็ อย่างนั้นก็มาเรียนต่อแล้วก็ วางสร้างเป้าเลยเพราะว่าเราไปอบรมมาทั่วทั่วโลกแล้วอ่านเถอะพี่แต่ว่า มองปัญหาการเผยแผ่ธรรมเนี่ยการเผยแผ่ธรรมถ้าไปลักษณะไปสร้างวัดทั่วโลกเนี่ยยาก แล้วไปสร้างวัดแต่ละประเทศก็หาพระไปอยู่ยากอีก เพราะมองว่า เอ ฝรั่งทุกวันนี้เขาสนใจในเรื่อง mindfulness เราไปสอน mindfulness แล้วก็สร้างขยายเครือข่ายเป็น mindfulness center ทั่วโลกได้ไหม โอ้ยได้ว่ะ พอลูกศิษย์เราก็มีทั้งโรงนวดเอาโรงนวดเป็น mindfulness center ลูกศิษย์เราก็มีทั้งร้านอาหารก็เอาขอชั้นสองเป็น mindfulness center นะ เอ๊ถ้าเราสร้างวัดนี่ โอ้ สงสัย อาจจะ มันกว่าจะสร้างได้มันก็โอ้ใช้ปัจจัยเยอะแต่ถ้าเรา สร้างคน นะก็เลยว่า บอกอาจารย์แดนว่า ซี ซี เอส ที่นั่นจะทำ mindfulness แต่ mindfulness ที่นั่นมันยังไม่มี impact ทุ่งครุอย่างเงี้ยไม่รู้จักใครเลยมันไม่มี impact ก็เลยเอ้า แล้วความความตั้งใจเราว่าเราจะสร้าง mindfulness center ไปทั่วโลก จะทำไงมันต้องมี impact ก็เลยมาเรียนที่นี่เพราะว่าตั้งใจว่า จากที่นั่นเราก็มาขยายงาน mindfulness ระยอง mindfulness city โยมว่าดีไหม อ่า เพราะว่าที่นี่พอมาเรียนแล้วก็แนวโน้มมันเป็นไปได้ เพราะว่านายกเราก็รู้จักหลายคนที่มาเรียนที่นี่ อ่าเพราะนั้น เราสร้างที่นี่มี Impact เป็นระยอง Mindfulness City โรงงานก็เยอะแล้วอาตมาก็ อบรมเผยแผ่ สอนทั้งสมาธิสอนทั้ง Mindfulness เรื่องสติทั้งเมื่อก่อนที่สอนในกรุงเทพก็สอนทั้งกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็มาหลายรุ่นพอตอนหลังไปต่างประเทศก็เลยหยุดสอน นะทั้งสมาธิในการทำงานสติในการทำงานโอ้สอนมาหมดละนะคือไม่ต้องเตรียมการสอนนะ เห็นหน้าลูกศิษย์ก็ดูหน้าแล้วคนนี้มันฟุ้งซ่านแล้วก็สอนสมาธิก็หน่อยคนนี้ดูแล้วไม่มีแรงบันดาลใจแล้วก็สอนสติซะหน่อย ในลักษณะนี้ เพราะนั้นก็ จะบอกว่าขณะอาตมาอายุหกสิบห้า ก็คิดว่าวันปลายชีวิตนี้จะทำอะไร นะ ก็คิดว่าเราสร้างคนสร้างเยาวชน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะ เดี๋ยวเริ่มต้นอาตมาเกิดตรงนี้ปั๊บระยองลูกศิษย์อาตมาใกล้ที่สุดคือมาเล เยาวชนตรงนั้นอาตมาไปสอนเยาวชนที่มาเลเยอะเลย นะ โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่มาเลโอ้ เขามีระบบเขามีอะไรต่างๆเขามี เรียกว่าความคือมาเลเซียเนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยมาเลเซียเป็นเมืองอิสลาม เพราะนั้นชาวพุทธจะรวมตัวกันหนาแน่น แล้วก็มีพลัง นะ แต่เมืองไทยเป็นเมืองพุทธก็เลยมันเป็นเมืองพุทธอยู่แล้วไม่ค่อยรวมตัวกันคอย คอยปัดแข้งปัดขากันคอย อะไรต่างๆนะเพราะนั้นพอเริ่มต้นก็เลยพอบอกอาจารย์แดนถามว่า ครับ เดือนตุลาจะมีอะไร การประชุมนานาชาตินะอาตมาก็นั่งนึกในใจว่าเออถ้าเป็นไปได้ก็จะให้ลูกศิษย์ที่มาเลเซียเข้ามา มามาได้มาร่วมประชุมด้วยเพราะว่าถ้าสร้างวัดมันสร้างยากใช้ทุนเยอะแต่ถ้าสร้างคน exchange กันระหว่าง เด็กนักเรียนบ้านของขนุนบ้านนู่นบ้านนี้ในอำเภอบ้านค่าย อย่างน้อยแค่ exchange ไปที่มาเลเซียเนี่ยโอ้เด็กเขาก็มีความภาคภูมิใจอยู่แล้ว เขามีแรงบันดาลใจ แล้วเขาก็จะเกิดความเรียกว่าดำริอะไรหลายๆอย่าง เพราะนั้นก็เลยเป็นตัวอย่างให้โยมว่า ขนาดหลวงพ่อเป็นพระนะอายุขนาดนี้แล้วโยมเป็นฆราวาสยังทำงานเพราะนั้นโยมต้องสร้างแรงบันดาลใจขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จขอบคุณนะครับ
สาธุ ครับเรียนเชิญครับพี่เช็คครับ
สวัสดี